หน้าฝนแบบนี้อากาศเย็นฉ่ำ
พฤษภามิถุนากรกฎาเนื่องจากจะเป็นช่วงที่เด็กเริ่มเปิดเรียนแล้วก็เป็นฤดูฝนจะเป็นช่วงพีคระบาดของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยค่ะคนที่ควรจะฉีดเลยเนี่ยคือคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงค่ะ
เวลลี่เป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ทุกคนปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่ในซีซั่นนี้เลยอยากจะชวนมาป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยกันนะครับ Welly Health Your Life สุขภาพดีเวลลี่ช่วยได้ หน้าฝนแบบนี้อากาศเย็นฉ่ำแต่ก็ตามมาด้วยโรคติดเชื้อหลายโรคโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ที่มีทั้งสายพันธุ์ A และ B เวลลี่เป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ทุกคนปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่ในซีซั่นนี้จะได้ไม่ต้องนอนซมไข้ขึ้นจมูกตันเลยอยากจะชวนมาป้องกันไข้หวัดใหญ่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเวลลี่จะพาไปคุยกับคุณหมอว่าเราจะป้องกันไข้หวัดใหญ่ยังไงดีไปกันเลยครับ
ขอเริ่มจากตัวโรคไข้หวัดใหญ่ก่อนนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจนะคะ เกิดจากไวรัสอินฟลูเอนซ่าค่ะ มีด้วยกัน3สายพันธุ์นะคะ A B แล้วก็ C ค่ะ แต่ว่าที่จะเกิดการติดเชื้อในคนที่เราพบบ่อยก็จะเป็นเรื่องของสายพันธุ์ A แล้วก็สายพันธุ์ B ค่ะ โดยความแตกต่างก็คือสายพันธุ์ A เนี่ยจะมีอาการของโรคที่รุนแรงกว่าค่ะ แล้วก็สามารถที่จะระบาดเป็นในวงกว้างได้ค่ะ ตัวอย่างในอดีตค่ะ ก็คือสมัยปี 2009 ค่ะ ที่มีการระบาดของ H1N1 ทั่วโลกเลยค่ะ ไม่จริงนะคะ ปกติการที่เราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเนี่ย เราจะมีภูมิคุ้มกันต่อตัวเชื้อไข้หวัดใหญ่ค่ะ อยู่แค่ประมาณเดือนเดียวเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อใหม่ได้อีกค่ะ หลีกเลี่ยงการไปพบคนที่เป็นไข้หวัดเจ็บป่วยค่ะ ใส่แมสเมื่อจำเป็นที่จะต้องเข้าที่ชุมชนค่ะ กินอาหารในภาชนะของตัวเองใช้ช้อนกลางอย่างเงี้ยค่ะ อันดับถัดไปนอกจากเรื่องของการปฏิบัติตัวก็คือจะมีเรื่องของวัคซีนค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่สามารถจะช่วยในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ลดความรุนแรงโรคของไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ คนที่ควรจะฉีดเลยเนี่ยคือคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรุนแรงค่ะ เช่นในเด็กอายุน้อยกว่า 2 ปี อายุมากกว่า 65 ปี คนตั้งครรภ์ค่ะ หรือผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว ปกติแล้วเราจะแนะนำฉีดปีละ 1 ครั้งค่ะ ช่วงเดือนที่เราแนะนำฉีดอะค่ะ จะเป็นช่วงประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาเนื่องจากจะเป็นช่วงที่เด็กเริ่มเปิดเรียนแล้วก็เป็นฤดูฝน จะเป็นช่วงพีคระบาดของไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยค่ะรู้อย่างนี้แล้วเวลลี่อย่าลืมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยครับคุณหมอ เพราะตอนนี้เวลลี่มีตัวช่วยเสริมภูมิคุ้มกันที่ดี อย่างนานะ หรือกรดไซอาลิก สารสำคัญที่มีอยู่ในรังนกแท้ มีหน้าที่ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน โดยดักจับเชื้อแบคทีเรียและไวรัส โดยเฉพาะไวรัสไข้หวัดใหญ่ ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อไข้หวัดใหญ่ เข้าจับกับเซลล์ในร่างกายได้ แล้วก็ยังมีซิงค์มาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันอีกแรงด้วย แต่จะเลือกรังนกแท้ที่มีคุณภาพดี สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานการผลิต ไม่มีสิ่งแปลกปลอมปนเปื้อน และเลือกรังนกแท้ที่มีการส่งตรวจและเคลมปริมาณนานะ เวลลี่ขอแนะนำแบรนด์รังนกแท้ สูตรไซลิทอลน้ำตาล 0% ที่มีนานะถึง 36 มิลลิกรัม มาเป็นตัวช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันที่มีประสิทธิภาพนะครับ ซีซั่นนี้หรือซีซั่นไหนๆ ก็ห่างไกลจากไข้หวัดใหญ่ได้ ถ้าเพื่อนๆ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายไว้แต่เนิ่นๆกันนะครับ